เอาเอาเอาบัดนี้ โอ้ยมันเฮ็ดทรงเป็นตาย้านเดี๋ยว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 สิได้กินบ่ข่อยมื้อนี้เอาเอาเอา เอา โอ้ย สุขสวัสดียามแลงเด้อครับพี่น้องเฮา มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องงอยโพน ชาแนล ครับผมครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งอันหนึงอันนอเด้อหาแนวกินแลงหาแนวใส่แลงครับสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ว่าได้หยังใส่แลงเด้อพี่น้องแม่บักหำกำลังกุ๊กกุ๊กกุ๊กกัวอยู่พุ่นมาครับมามาเบิ่งกัน สวัสดีครับแม่บักหำ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกุ๊กกุ๊กกุ๊กกัวอยู่
กำลังมาเตียนทอดปลาส้มค่ะ
อุปโถ
ปลาส้มปลาบึกที่เฮาเฮ็ดไว้ตอนนี้มันก็เป็นแล้ว
เป็นและบ่ใส่ใส่ใส่เปิดเบิ่งดู
ตำพรำ นี่เลยค่ะ
คือว่าสี่บ่แม่นสามมื้อหนึงบ่ เอาเปิดเปิด
สีแล้วมันอากาศมันร้อนนะ
สี่คือสาม โอ้สีงามจังล่ะ โอ้มันเป็นน้ำจังซี่บ่
เป็นแล้ว เป็นเป็นส้มแล้วมันก็เป็นน้ำขึ้นมาท่วมตัวปลา
อืมอันนี้เอากระเทียมกับข้าวโปะไว้เนาะที่มันเหลือน่ะเนาะ
แม่นค่ะเห็นมันเหลือเฮาโปะปลาไว้เดี๋ยวเฮาเทน้ำมันออกก่อนค่ะ
เอาเอาเอา ไปไปไปเอาน้ำออกก่อน
เหลือตัวปลา
น้ำใสติ่งๆดีเนาะ
จ้ะมัน
ถ้าน้ำใสนี่มันเป็นเนาะ
มันเป็นค่ะมันเป็นแล้วเดี๋ยวเราก็
ตักกัน ตักกระเทียมออก
จับกระเทียมกับเข่าออกก่อน จะได้เห็นเนื้อปลา
ถ้าน้ำสีแดงๆนี่บ่เป็นเด้เนาะ
บ่เป็นค่ะน้ำข้นๆมันบ่เป็นส้ม
น้ำขุ่นๆแดงๆนี่บ่เป็นเด้ สิทอดกินแลงเนาะมื้อนี้
จ้ะมันจะทอดกินแลงทอดซิม
รับประกันตัวว่าแซ่บ
ทอดให้พี่น้องเบิ่งที่เฮาเฮ็ด
ให้เบิ่งซื่อๆบ่บ่ให้กินนำ
อันพี่น้องสิซิมก็มาซิมนำกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องทำการทอดซะก่อน
โอ้เนี่ยคือแดงดีแท้ๆนี้ นี่แหละครับปลาบึกที่เฮาเฮ็ดไว้เด้อครับสามมื้อหรือสี่มื้อนี่บ่จำบ่ได้
สามมื้อสี่มื้อแล้ว
โอ้เนี่ยคือแดงดีแท้
แดงนี่ค่ะแข็งตอกตอก
สวัสดีครับครับนี่นะ เวลาเฮ็ดกดแน่นๆนะครับเวลาเฮาบรรจุกดแน่นๆเนื้อมันจังแดงดีครับ
แม่นอันนี้เราก็จะไปทอด
โอ้แต่แซ่บโถนี้
นี่หนังหนาๆเลยอันนี้ละเนาะทอดกัน
เนื้อแดงๆเลยครับ โอ้นี่แหละครับ เนื้อแดงๆงามๆเลยสิทอดกินแลงมื้อนี้ ครับอันนี้ก็สิปิดฝาไว้ เป็นละพี่น้องเข้าตู้เย็นไว้เด้อบาดนี้ ช่วงนี้อากาศมันฝนบ่ค่อยตกครับอากาศมันร้อน ก็เลยเป็นไว้เนี่ยจักหน่อย สามมื้อก็เป็น
อันนี้ก็ เสร็จแล้วบัดนี้เราจะตีไข่ก่อนเพราะว่านี่เราจะชุบไข่ทอดค่ะ
ชุบไข่เนาะ ชุบไข่เพื่อว่า บ่ให้เนี่ยปลามันเละแต่มันบ่เละบ่เละดอกครับ
มันก็บ่เละแต่มันก็สีสีมันก็น่ากิน
ครับก็ ก็บ่ให้มันเละพร้อมแล้วว่าเนาะ
แม่น
เวลาทอดปลาปลาร้ากับปลาปลาส้มเนี่ย
ผสม
ไอ้ให้ชุบไข่เด้อครับเด้อ เนี่ยปลาคำนี่เราสิมักชุบไข่ทอดนะครับเนื้อปลามันยังบ่เละ ครับ โอ้เป็นตาแซ่บครับ
ฟอยล์
กินเบิดอยู่บ่ละเท่านี้
เบิดเลยค่ะบ่เบิดกะห่อไปให้เพิ่นกินนำมื้ออื่น
เอิ้นพี่เอิ้นน้องเขามากินน้ำเนาะ
จ้ะ
โอ้เหี้ยเต็มปูพี่พี่น้องเลย ปลาบึก ตัวละเจ็ดโลอันนี้เฮ็ด บ่หลายเด้ครับนี่
เครื่องเครื่องโต
บ่ถึงเครื่องซ้ำ
เครื่องหางมัน
เฮ็ดบ่เบิด มันหลายครับ เอาบาดนี้ชุบไข่แล้วพร้อมที่สิทอดครับบาดนี้ มามา
อ้าว
มาเบิ่งแม่บักหำทอดบาดนี้เอา
ใส่น้ำมัน
อ๋อ
โอเค
โอ้โหมันสิเฟียดใส่ข่อยได้อเท่านี้
ให้มันทั่วให้มันทั่ว
บ่ได้ได้เฟียดใส่กันนี่โพ่งเด้ นี่แหละครับ โอ้ ไฟอ่อนๆเด้อครับเด้อ ทอดไฟอ่อนๆไข่มันสิไหม้ก่อนอันปลา
รีไฟลง
รีไฟลงจักหน่อย
มันห่อนแล้วก็รีไฟลง
ว้าจะแซ่บแท้เท่านี้เมื่อกี้อัน ซิมมึงแล้วเด้อครับเด้อซิม สดๆเครื่องตอน แต่พอแซ่บๆพี่น้อง
จับบอ
แซ่บแล้วเนาะซิมดิบแล้วเนาะว่าหั่นนี่
มันเป็น
เนี่ย
มันเป็นแล้วมันก็ชิมได้ค่ะ
โอ้ดิบๆว่าหั่นผู้ขาซิมมึงแล้วว่าหั่นแซ่บๆ Oh no. นะครับ ทอดกินแรงหาแนวใส่แรง
มันก็สิหอม
แต่ที่ได้ทอดปลาบึกนี่แหละครับอันตำแจ่วเนาะพี่น้องกินแรงมากินน้ำกันเด้อบาดนี้ เจ้า หอมๆจ้ะ เห็นบ่ข่อยว่าแล้วส่งใส่บ่
มามามา
มัน นี่
ระวังมันสิระเบิดอะ
นะอย่าส่งยันมันอะไรแม่นล่ะ
มันเหลืองกันจับมัน
เอา เอาเอาปีนปีนได้บ่
ได้เลยค่ะ
ปั๊บโอ้ยงามครับ ปึ๊บ
อ่า
โอ้ มันบ่ละเท่า
มัน
อืมแต่นิดนึงเนาะท้องมัน
จ้ะ ท้องมันค่ะ
แต่ว่ามันปลานี่มันดีเด้เนาะเพิ่นว่า
มันเป็นไขมันดีค่ะมันปลาท้องปลา
มันมันมีหยัง
มันจะมีโอเมก้าสาม
อืม
โอเมก้าสามแล้วก็เป็นไขมันดีที่ร่างกายเราต้องการ
ครับ
ตัวนี้มันจะ
กินมันปลานี่บ่เป็นหยังเนาะบ่เฮ็ดให้อ้วนหลายติ
บ่ บ่ค่ะบ่อ้วนก็จะบ่เป็นไขมัน
ครับครับ บาดข่อยกินคือขี้โพออกแต่ซั่น
นั่นมันมีอยู่แล้ว
ว้ายมาสร้างบาดเด้อ ข่อยอดบ่ได้ให้ข่อยซิมข้าวให้เด้อเท่านี้ ซิมแหน่เด้อ
คือ
อืม
เป็นได พอดีบ่
พอดีนัว
อ๋อเป็นไงคะ
แซ่บสมพอดีเลยมับเลย
สมพอดีเลย
อื้อหือ
แล้วเราเปิดเปิดได้เวลาพอดี
ให้ข่อยกินดิบซะเพียงเท่านี้
<laughs> อยากจะชิมเบิ่งจ้ะ
เว้ยแซ่บครับ บ่จืดบ่เค็มพอดีมักแต่ว่าแนวกินแซ่บอยู่แปะเค็มเด้เพิ่นว่า เราต้องเฮ็ดเค็มๆไว้จักหน่อยเนาะส้มปลาเนาะ
มันรสส้มกับเค็มมันใส่กันจะพอดี
ส้มปลาปลาร้ามื้อนี้ก็มีรสเค็มจักหน่อยแล้วเนาะเอา เอ้ยใกล้แล้ว
ได้หรือยังได้หรือยัง
เหลืองหุยๆแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว้าว
เอาเด้อฟงใส่ตาเด้อ นั่นๆๆๆมันสิแตกตุ่มเด้
เหลืองจักหน่อย
ทำการเปลี่ยนจวงวันนี้ใส่จวงมีหูเอ้ยฟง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 มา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  มามาจะไปยานมันปานนั้นมันตายแล้วล่ะปลา
โอ้ยอยู่
โอ้ฟงพี่น้องฟง
จ้าเด้อ
ยาหัวจับไว้ให้ไหม
จ้าจับไว้จับไว้ โอ้โอ้
เอาอย่าไปยานมันปานนั้นเนี่ยล่ะ
วับ เออประเด็นนะจ๊ะ
เอาน้ำมันออกเนี่ยเอาน้ำมันออกเนี่ยเท่านี้เออ
อ่ะจองค่ะมันมีหูหัวอยู่
เออเออฟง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  โอ้ย
ระวังเด้อ
ตาเสียบให้พี่น้องเอ้ยมาเด้อ นี่แหละครับปลาบึกที่เราเฮ็ดส้มไว้ปิดไฟไป ไปปิดซะก่อน
มากินนะจ๊ะ
นะ ว่า
ไปผัดเก็บ
มันเป็นหยังมันบ่ทันตายมันคือแล่นไปแล่นมา
โอเค
อืมนั่นละ ปั๊บ โอ้นี่พี่น้องตาเสียบครับเอาจับไว้เดี๋ยวจับไว้จับไว้ เออ ทอดอีกทอดอีก ทอดอีกพี่น้องย่านบ่อิ่ม <laughs> เออเห็นละ มาบาทนี่ เอ้ย เอาปิดไฟปึ๊บ เอาตักบาทนี่ ว้ามันจะแซ่บเดี๋ยวหอมพี่น้องเอ้ย หอมอยู่ห่วยห่วยอยู่ โอ้โห เอาเอาตักตักเท่านี้
น้ำมันออกกัน
เออ จักหน่อยก็สิได้ว่าง จักหน่อยสิได้ทอดอันบักพริกเนาะ
พริกทอด
ทอดบักพริกทอด
หอมใส่
โอ้ยหอมเด้ง
หอมบ่
หิวข้าวแล้วแล้วท่านได้กินข้าวเที่ยงนี่เดี๋ยวนี้ มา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 บาดนี้ นี่แหละครับโอ้ยหอมหลายแซ่บหลายเป็นตาแซ่บหลายกันยังแบบเอาบาดนี้ทอดพริกบาดนี้ ทอดพริกกับหอมเนาะ
อืมพริกหอมกระเทียมมาก่อนไปหอนไป
เอามา หอมแล้ว
ลงไปได้ว่าสิระเบิดเอ๊ะ
โอ้ยมันจะระเบิดไปใส่เลย เอามาคนคนคน ไฟมันอ่อนพอ
เดี๋ยวให้มันหอนก่อน
ทอดหอมๆเนาะโอ้ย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 โอ้เอาไว้ดีตัวนี้นึกว่ามันเรียนๆระเบิดดีตัวนี้ เอามาคนคนอย่าไปย่านมัน นะอย่าไปย่าน เอออย่าไปย่านมัน อ่ามันพริกซื่อ เห็นบ่มันเศร้าแตกเลย
เออจะระเบิด
ไอ้เดี๋ยวนี้คือเป็นตาย่านเนี่ยเอาเบิ่งพี่น้องแล้ว เอาเอาเอาบัด โอ้ยมันเห็นส่งเป็นตาย่านเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วสิได้กินบ่ข่อยมื้อนี้เอาเอาเอา
เออแล้วมันฟองกันตัวมันสีแตกปองเป้งซะอีก
เอา โอ้ย ป้องกันตัวพะนะเอาเอา
เจ้าเดินไป
เอามันเศร้าระเบิดแล้วล่ะ มา
เข้าไป
มันสิสุกแล้วมามามันสิได้ที่แล้ว
เดี๋ยวนะ เอาออกเลยเด้อมันนี้
เอออย่าไปย่านปานนั้น มา
อ่ะเย็นๆกัน
ปิดไฟซะปิดไฟซะปั๊บเออนั่นล่ะ
เย็นกันเด้อ ไหนก่อน
เอานี่แหละครับทอดแล้วแล้วบักพริกอุ้ยนำใส่กระเทียมโทนจักหน่อยเนี่ย
เตรียมโทน
นี่ละ ยำโปโปเลยกระเทียมโทนแซ่บคักเขากัดมับ ไปพี่น้องบ้านนี้ไปหาอยู่หากินซะก่อนอันนี้ใส่ตู้เย็นหนึ่งเท่า
ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะมันเป็นแล้ว
ครับ ไปเด้อบัดนี้หาอยู่หากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
อืมที่เหลือเขาก็ใส่ตู้เย็นไว้ครับเอาไว้จะกินมื้อรุ่นเนาะ
จ้ะ เอาตู้เย็นไว้ก่อน
ครับเข้าตู้เย็นไว้
จะกินมันก็จังบ่เสีย
นี่แหละครับสีสันน่ากินมากเลยครับโอ้โห มาแม่ครับหาเขามา
ฮะ
เขามาเขามาเอาเขามา
เดี๋ยวเด้อ
มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเด้ครับสิกินข้าวเจ้าได้บ่นี่ กินกับข้าวเจ้าเนาะ
ได้แล้วพ่อทำ
อิหยัง
เรื่องหุงเขาเขาว่าหุง
<laughs> ข้าวบ่ทันได้หุง โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข่อยยังหิวข้าวอยู่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งชิมก่อนชิมอันนี้ทา
เอาสั่น
เดี๋ยว
เอาสั่นโอ้ยข้าวก็บ่ทันได้หุงเอาเอาข่อยสิซิมซะก่อนสั่น
เอา สันชิมสักก่อนเอาเอาพริกใส่น้ำบะนี้พริกใส่น้ำเนาะ
นะ บักพริกน้ำพริกน้ำ กระเทียมโทนน้ำ
ว้าว
นั่นละ
อ๋อ
นั่นละครับใหญ่ๆเป่งๆ
เอา โอ้ย
แต่ละอย่าเฝ้าติง เออ
<laughs> คือบ่
เดี๋ยวข่อยสิจับเอาดอก
คำตาสวดเลยดินี่
นะบัดนี้พี่น้องมาซิมน้ำกันเด้อบัดนี้
โอ
รอเขารอเขาสุก้
ชิมเลย
เหี้ยแตกพี่น้อง
ห่อนบ่ล่ะเอาเดี๋ยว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 
<laughs> มา เอาบักบักกระเทียมล้น
กระเทียมโทน
<laughs> มาซิมซะก่อนพี่น้อง ซิมน้ำกันล่อเขาเด้อแม่บักคำลืมหนึ่งลืมหุงข้าว
เอา ซิมก่อนเดี๋ยวไปหุงข้าวให้ดอกโอ้ยคำตาสวดบัดที่นี่
นี่ครับ โอ้ยกระเทียมข่อยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
Uh-oh. เดี๋ยวเอาเอา
อืมนี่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  มาครับพี่น้องมามาซิมซิมซิม
โอ้ ว้าว
อืม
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 ยังไงน้ำลายแตกน้ำเดียบอ่ะ
อืม ครับ
จะได้บ่
อร่อยอยู่
อืม
อืม ผมพอดีครับ บ่เข้ม บ่จืดพอดีมับเลยเอาครับ สิได้รอเขาพุ่นละให้เขาสุกซะก่อนนึงสิได้กินเขา
เดี๋ยวต้องไปหุงข้าวก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อครับเด้อคลิปทอดปลาบึกปลาบึกที่เฮาเฮ็ดไว้อะเนาะครับเนาะมันเป็นแล้วก็เลยทอดสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ